สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2024 ครับ เวลา 3 ทุ่ม 50 ฮะ ที่มาช้านิดนึงไม่ได้ติดเรื่อง NAV นะครับ แต่ไปติดเรื่องเทรดทองกับเทรดหุ้นเพิ่มเติมของ Microsoft นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่หุ้นไทยก่อนนะครับ คลิกไปที่ Streaming นะครับ แล้วก็ไปที่ Google Sheet นะครับมีหุ้นที่ค้างอยู่ 2 ตัวก็คือ SCB กับ Tisco นะฮะ Tisco เป็นไปตามแผนนะครับ ก็คือดู Deal Summary ก่อนนิดนึงอ่ะก่อนที่จะไปเดี๋ยวขอไปดู Summary ของหุ้นไทยนะครับเซ็ตก็อยู่ในแดนบวกซะส่วนใหญ่นะครับ ตกมา 0.47 ติดลบนิดนึงฮะ แล้วก็หลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็คือ 99%ก็เป็นแดนบวกมากสุดคือ 13.94 นะครับ คงได้ข้อมูลจากสภาพัฒน์นะฮะ ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะฮะ เรื่อง GDP โตไตรมาส 3 ที่ผ่านมา 3%ฮะ เกินกว่าคาดหมายที่ 2.4 นะครับ ก็เฮโลกันนะฮะแต่ขอเรียกเป็น volume แล้วกัน volume นี่มันกระดากปาก volume ยังน้อยอยู่นะครับ 38,000 ล้านเองนะครับอ่ะมาดูที่ portfolio นะครับ ก็จะมี Tisco นะครับ Tisco ที่ได้ตามแผนนะครับ ตามแผนยังไงก็คือทั้งเหลือ 2,600 ก็ขายได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ขายได้ตามแผนนะครับ ส่วน SCB นะฮะ SCB ขายไป 1,000 นะครับ ขายไป 1,000 แล้วก็พันก็คือที่ 115 นะครับ เหลือที่ขายไม่ออกอีก 2,000 นะฮะ 115 มันลงไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็รอยังรออยู่นะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งไอ้ซีเซตอะไรเนี่ย แคลคอมอะไรเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรแบบโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดนี่ไม่ได้ชมนะฮะ ผมก็ลองเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งเวลาไว้นะครับนี่ฮะ100 หุ้นที่ ATO นะครับ เท่าไหร่ได้ 9.1 มันลงมาด้วยซ้ำ100 หุ้นก็คือพูดง่ายๆก็คือผมเฉยๆ เพื่อจะต้องการทดสอบเฉยๆนะฮะ แต่กลายเป็นว่าปิดตลาดมันบวกเฉยเลยนะฮะน่ากลัวนะครับ น่ากลัวยังไงเม่าทั้งหลายโปรดดูไว้ใน 1 ปีเนี่ย มันมาจาก 1.49 กระโดดมาตอนนี้ 10อ่ะ น่ากลัวไหมล่ะครับวันนี้มันทำ high ตลอดเลยเนี่ย all time high เนี่ย แล้วผมไปทราบมาว่าธุรกิจก็เป็นธุรกิจเทคโนโลยีแบบเดิมพวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรไม่ใช่เป็น Data Center หรืออะไรที่เป็นแบบ NVIDIA นะ บริษัท Delta ยังจะ ล้ำหน้ากว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะแน่นอนครับเอา Story Data Center มาแล้วก็ รายใหญ่ก็ลากไปลากมานะครับ ผมเข้าเพราะว่าขำๆเฉยๆนะฮะ ไปดูซิกี่เปอร์เซ็นต์ 7% นะฮะดูสิครับ 7% ตลกมากเลย ต้นทุนแค่911นะฮะ 7% แล้ว แต่ถ้าผมเล่นจริงๆนะหลักแสนหลักแสนนะ ก็คือได้ไปเยอะแต่ผมไม่เล่นหรอกเพราะไม่กล้าเสี่ยงนะเสี่ยงเยอะนะครับ แค่เอาให้ดูว่าติดพอร์ตว่ามันจะไปยังไงแค่นั้นเองนะ แล้วก็ 7% นี้ก็คือไม่ใช่ฝีมือนะ ผมมั่ว อ่ะโอเคไอ้ทิสโก้ขายหมดแล้ว SCB เหลือ 2,000 คราวนี้ไปดูรายละเอียดกันนะฮะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคือให้ดูที่ตัวทิสโก้ที่บอกตามแผนก็คือ นี่ฮะ 96.5 1,001 นะครับแล้วก็ 96.5 อีกอันหนึ่ง 1,000 ก็เป็น 2,001 นะ 2,001 ราคาสูงสุดแล้วนะครับ แต่จริงๆอ่ะได้ 96.25 ที่ 500 ก่อนตั้งแต่เปิดตลาดเลยนะครับเพราะว่ามันเปิดด้วยราคานี้นะครับ หลังจากนั้นก็แค่รออย่างเดียวนะครับ รอตัวนี้นะโอเค ก็หมดไปส่วน SCB นะครับ SCB ไปได้ที่ราคา 115 ผมเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ผมใส่ 115 ไป 3,000 นะฮะ ดูอันนี้ ตอนแรกผมใส่ 3,000 นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่มี ผมเปลี่ยนแผนเป็นหน่วย 10 ร้อยพันแล้วก็อันนี้ 2,000 นะฮะ10 ร้อยพัน ก็ขายไปได้ 1,000 แล้วก็เหลืออีก 2,000 นะฮะ 2,000 ในที่นี้คือเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ขอกลับไป ก็คือ 500 1,000 500 นะฮะไล่ไปดู นะฮะ 15.5 เนี่ย500นี่ฮะตามนี้เลยขี้เกียจขีดแล้วนะครับโอเคก็ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จฮะรอว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับหุ้นไทย ยังไงก็ได้นะครับไม่เสียนะฮะ แล้วก็ต่อไป มาดูกองทุนนะฮะกองทุนผมเห็นว่า ไปที่ทองก่อนดีกว่า นะครับ ไปที่ทอง คือวันก่อนเนี่ยมันทำโลที่ 2,537 หรือไงเนี่ย นะฮะ 255 ผมไม่แน่ใจ โล 2555 เหมือนจะมีโลกว่านี้หรือเปล่านะ นี่ฮะ 2536นะฮะ 2536.9 โลสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยน time frame ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ นั่นแหละฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นว่าวันเนี้ย มันค่อยๆปรับฐานขึ้นไป ค่อยๆ sideway up นะฮะ sideway up ผมก็เลยเอาเลย นะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปเป็นดามนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูแล้ว เป็น 1062 นะฮะ เพิ่มมาตรงนี้นะครับ <coughs> ก็คือผมโยกเงิน 200,000 จากสตรีมมิ่งกลับมานะฮะ แต่เสียดาย 62 62 ก็คือก็เนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยฮะ ตอนนี้มันแข็งแล้ว อ่ะ โอเค ไปดูที่ทองคำก่อน <coughs> นี่ฮะ ผมได้มาประมาณสัก เพิ่งขายไปสัก3ดอลลาร์นะครับ3ดอลลาร์นะครับ เทรดทองคำ ไม่ได้ให้อะไรมากมายก็คือให้ดูว่ากลับมาเทรดทองคำนะฮะ แลกเป็นเงินบาทแลกเป็นเงินดอลแล้วก็กลับมาเทรดทองคำนะฮะ อันนี้2ทุ่มนะฮะ2ทุ่ม2ทุ่มนะครับ แล้วก็ ขายดีกว่านะครับ ก็ขาย นี่นะฮะ โอเค ก็ได้เงินมาประมาณ2หรือ3ดอลเนี่ยแหละกำไรนะครับหมายถึงกำไรก็โอเคมันก็ยังอยู่ในลักษณะยังไงเอ่ย ก็ตั้งฐานที่2608นะครับ นะฮะ ผมขายตรงนี้มั้งตรงนี้มั้งโอเคคราวนี้ทองคำผ่านไป ผมเห็นว่า แต่ฮ่องกงมันก็บวกมาแต่ไม่ไว้ใจแล้วยังไม่เข้าผมเห็นว่าเวียดนาม ไม่รู้สิ VN Index ดูลายที่เป็นลาย year to date แล้วกันนะฮะ ผมเลิกเล่นมานานแล้วที่เป็น DR เวียดนามนะเพราะว่ามันลงมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่2เดือนแล้วเซฟนะฮะ แล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่ามันจะปิด วันนี้วันที่อะไรวันจันทร์ ก็ลองเข้าดู B เวียดนามนะปิดลบไปนิดนึงนะฮะลองเข้าดู ก็เข้าดูสัก 5,000 B เวียดนามนะ ก็ติดลบไป 1.48 1.45 นะเพราะว่าเจ้า B เวียดนามนี้เขาคิดค่าธรรมเนียมแพงมากเลย 1.5% นะ ไอ้นี่ดูขำๆไม่เฉยไม่ได้เสียดายอะไรนะฮะ ก็ให้ดูกองทุนรวม นี่ฮะ B เวียดนามนะครับ 5,000 โอเคอันนี้มันยังไม่สรุปเนาะ ไป แล้วก็ อันนี้พระเอกฮะ Microsoft นะครับ Microsoft ปึ๊บปึ๊บ จากแต่ก่อนมี 17,000 ผมไปแลกเพิ่มอีก 5,000 ดอลลาร์นะครับ นี่ฮะก็ใส่เข้าไปนะครับ ตอนราคาเปิด 2,000 ปึ๊บได้ที่ 414 เอ้ามันลงมาเฉยเลยดูกราฟ ไปด้วย กราฟ Microsoft ไม่ใช่อันนี้ MSFT อันนี้ฮะ นี่ฮะ ปึ๊บได้ราคาเปิดที่ 414 จากมันลงมาจาก 415 แล้วนะ แล้วใครยังไม่รู้ปล่อยทิ้งยาวเลยฮะ ผมก็รีบเข้าอีก 3,000 ดีที่เผื่อไว้นะฮะ2ไม้ได้ 412 สรุปแล้วผมได้ต้นทุนลดลงจาก 421 เหลือ 419 นะฮะ ตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะครับ มันขึ้นมา 415.65 แล้ว ถือว่าโอเคแหละ ผมไอ้นี่ค่อนข้างระยะยาว 1 เดือน อย่างที่บอกยังไงดาวไซด์ต่ำอยู่แล้วนะฮะ ไปดูที่อันนี้นี่ฮะ 419 ก่อนหน้านี้ 421 นะครับ 419.4 นิดเดียวเองนะฮะ นิดเดียวเอง ยังไง ถ้าสมมุติ ถ้าไปที่ไอ้426 ราคาปิดก่อนหน้านี้ 2 วัน นะครับ 426.89 เนี่ยผมก็ได้ 400 ดอลลาร์ 1.77 ก็จะเป็น 800 กว่านะฮะ ก็จะเป็น 4.92 Capital Gain ก็ 3.7 แล้ว โอเค ตามนี้นะฮะ ก็รอดูไปก่อนนะครับ รอดูไปก่อน Microsoft ยังไงมัน ผมว่ามันได้มากกว่าราคา 415 ดอลลาร์อยู่แล้วครับ นะฮะ Tesla นี่ก็อย่างที่บอก โอ้โห ทำมานี่ ดีดาเลยนะฮะ ก็ สรุปแล้วก็คือแม้ว่าหุ้นไทยอาจจะขึ้นมานิดหน่อยมีตัว นำไม่กี่ตัวแต่ 2 ตัวที่ผมเล่นก็ช่วยพอร์ตไปได้เยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสรุป dashboard กันนะครับ อันนี้ก็เป็น dashboard นะครับประจำวันจันทร์ที่ 18 พย 2024 นะฮะ จากก่อนหน้านี้จะเห็นว่าในฝั่งที่เป็น หุ้นไทยนะฮะที่สตรีมมิ่ง เมื่อวานมัน 49,000 นะไอ้นี่ 51,000 นะฮะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆก่อนหน้านั้นที่ไปเสีย IBS นะฮะ ตกลงไปเหลือ 45,000 แล้วก็เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันศุกร์ก็ 49,000 นี่ 51,000 ก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับ แล้วก็ไปดูในฝั่งของ กองทุนที่เป็นแอปดามนะกองทุนแล้วก็ทองนะฮะแล้วก็หุ้นอเมริกานะฮะ ก็กลับมายืน1063แต่ก็คือหายไป 11,000 นะฮะนี่ฮะจากอะไรจากอัตราแลกเปลี่ยนกับจากขาดทุนของ Microsoft นะฮะ ขาดทุนไปประมาณสัก 11,000 นะครับ 12,000 ก็ถ้าจำกันได้มัน 28,000 นะแต่จริงๆ 28,000 นั่นคืออัตราแลกเปลี่ยนกับ Capital Gain นะฮะ Capital Gain จริงๆมันเสียไป200กว่าดอลนะ อัตราแลกเปลี่ยนก็ตอนนี้ก็เหลือ 34.69 แล้วจาก 34.8 หรือขึ้นไป 35 เนี่ย เริ่มกลับมาแข็งอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ ก็ยังนิ่งๆอยู่ไม่เป็นไรมันยัง ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะฮะ แต่คิดว่ายังไงมันจะตีกลับมาได้แน่นอนนะฮะจาก Microsoft แล้วก็ ไปเข้ากองทุนรวมที่เป็นกองทุนเวียดนามนะฮะก็ขำๆ 5,000 นะครับไอ้นี่อยากดูเฉยๆนะฮะ ส่วนจีนหรืออะไรก็ยังไม่เข้ารอดูท่าทีอันนี้เป็น ทองคำอันนี้ขายไปหมดแล้วทองคำแม่ทองสุก อันนี้ที่ขาดทุนคือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะ ได้กำไรที่เป็น Capital Gain แต่ไปขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนก็ 0.36% นะฮะโอเค ก็สรุปแล้ว ขาดทุนลบ 11,000 นะฮะที่ 1063 นะฮะตัวเลขนี้ ส่วน final ที่เป็น 3 หลักสุดท้ายก็จาก 362 นี่เหลือ 353 นะฮะ 353 ก็ไม่เป็นไรฮะความหวังก็คืออยู่ที่ Microsoft นะครับอยู่ที่ Microsoft อย่างเดียวเลยคิดว่าน่าจะได้นะระยะยาวนะครับแล้วก็ คือหุ้นไทยอยู่แล้วหุ้นไทยค่อยๆไต่ไปหุ้นไทยจะสังเกตเห็นว่า มันบวกขึ้นมาตลอดเสียดายตรงที่ว่าไปเล่น BH นะฮะ ทะเลทะล่าไปเล่นไม่คือฝืนกฎของตัวเองที่ ไม่เล่น จะไม่เล่นหุ้นที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ ถ้าไม่ค่อยรู้เรื่องเล่นได้แต่เล่นน้อยแต่ดันใส่เยอะนะฮะไอ้นี่ต้องก็คือโดนทำโทษไปแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือลบ 14.64 กลายเป็นลบกลับมาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะแต่อันนี้คือหนังชีวิตเลยฮะเป็นปี 2 ปีเลยกว่าจะกลับไป 0% ได้เท่าทุนตอน year end 2022 นะฮะโอเคครับก็มีแค่นี้ฮะ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ